ตอนขึ้นไปช่วยงานที่สำนักงานอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามีคน อื่นอ่ะคนนอกอ่ะเข้ามาหาคนนี้ ซึ่งหนูก็เคยถามเขาว่าคืออะไรเขาก็บอกว่าเป็นพ่อแม่ของเขาบางครั้งก็โทรมาบ้างอะไรเงี้ยหนูก็เลยถามกลับไปว่าหนูทำไมหนูไม่มีแบบนั้นบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
พอเราเจออย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยพี่เราเก็บมาคิดเอง
คิดว่า
อยากมีแบบเขาบ้าง
อืม
อยากเจออะไรอย่างเงี้ยพี่ ไม่เคยได้กอดผู้ใหญ่เลยสักคน เพราะว่าไม่รู้ว่า วางตัวไม่ถูก ไม่เคยกอดเลยพี่
อยากกอดเหรอ
อยากกอดมากเลย
ทำไมถึงรู้สึกว่าอยากกอด ผู้ใหญ่
อยากมันเหมือนขาดคล้ายๆขาดความอบอุ่นนะพี่
เคยเห็นเวลาที่พ่อแม่คนอื่นหรือญาติคนอื่นมาเยี่ยม เพื่อนๆในสงเคราะห์ไหม
เคยพี่
ตอนนั้นเราอยู่ทำยังไงอะ
ร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้อย่างเดียวเลยพี่ ก็เลย ความไม่อยากเจอขอเขาไปเรียนโรงเรียนกีฬา แบบไปโรงเรียนกีฬาก็เจอเหมือนเดิมพี่ บางทีนั่งอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยพี่แม่ก็มาหา
แม่มาหาเพื่อนที่นั่งข้างๆเรา
ใช่
ทำไงอะ
เราก็เกรงอะพี่นั่งเราจะเดินออกเราก็เกรงใจเขาอย่างเงี้ยเราก็นั่งอยู่ตรงนั้น
นาทีที่น้องนั่งอยู่นะมันต้องทรมานมากเลยอะสิ
ก็เลยขอไปเข้าห้องน้ำ ขอออกไปจากตรงนั้นแล้วก็กลับเข้ามาใหม่อะเหมือนไปตั้งสติอะ เรายังไม่กล้าพูดกับเพื่อนแม้กระทั่งเพื่อนสนิทเลย ว่าเรามายังไงมาจากไหนเราไม่กล้าพูดเลยพี่
ทำไมอะ
กลัวเขารับไม่ได้ กลัว เขามองว่าคนในสงเคราะห์มัน บอกไม่ถูกอะพี่เพราะว่าหนูเคยมีคนคุยพอเราบอกว่าเราอยู่สงเคราะห์เขาก็ไม่คุยกับเราเลย เรากลัวเพื่อนเราคิดแบบนั้นหนูก็เลย เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะเงียบมากกว่าพูด
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า